มาต่อกันที่อาชีพทั่วไทยกันบ้างครับ จะพาคุณผู้ชมนะครับไปดูการปลูกอัญชัน แล้วก็เป็นการสร้างรายได้นะครับ โดยเฉพาะรายได้จากการเก็บดอกอัญชันขายครับขายทั้งดอกสด ดอกแห้ง แล้วก็ต้นอ่อนของอัญชันก็ขายได้ด้วยครับ ไปชมครับ
พื้นที่ว่างข้างบ้านของนายธวัชชัยเสวกวิหารี ชาวตำบลต้นโพ อำเภอเมือง จังหวัดสิงห์บุรี ถูกแปลงสภาพมาปลูกต้นอัญชัน พันกีบซ้อน ซึ่งมีลักษณะเด่นคือมีห้ากีบซ้อน โดยให้สีเข้มกว่าดอกอัญชันกีบเดียว จึงเป็นที่ต้องการของตลาดค่ะ เดิมนายธวัชชัยเคยเป็นอาจารย์สอนอยู่ที่วิทยาลัยเทคนิคสิงห์บุรี และได้เกษียณอายุราชการ จึงหันมาใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ โดยการปลูกต้นอัญชันเป็นอาชีพเสริม เพราะสามารถเก็บดอกได้ตลอดทั้งปีค่ะ ซึ่งการปลูกต้นอัญชันก็ไม่ยุ่งยาก นำเมล็ดแห้งต้นอัญชันแช่น้ำทิ้งไว้ประมาณหนึ่งคืน แล้วนำมาห่อผ้าทิ้งไว้อีกประมาณ สองถึงสาม วัน เพื่อให้รากงอก จากนั้นนำดินที่เตรียมไว้ใส่กระถางประมาณขอบล่าง เหลือพื้นที่ไว้สำหรับรับน้ำเวลาปลูก แล้วขุดหลุมในกระถางไม่ลึกมากก่อนใส่เมล็ดอัญชัน สองถึงสาม เม็ดต่อหนึ่งกระถาง ใช้เวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือน
ปรากฏว่าพี่เขาไปได้พันธุ์อัญชันห้ากลีบมา ให้มาลองปลูกเพราะเขาปลูกแล้วในที่เขามันไม่ออกดอก เขาไปเจอว่าเออที่บ้านเขาเนี่ยปลูก ออกดอกเหมือนดอกกุหลาบเลย ผมก็เลยลองเพาะขึ้นมาแล้วก็ ปลูกปรากฏว่ามันออกดอกดีออกทุกวันเลย ก็เลย พอเกษียณมาก็เลยเก็บ แล้วก็พอบอกข่าวไปยังเพื่อนๆว่าเออมีอัญชันอย่างเงี้ยใครจะใช้บ้าง ก็มีเพื่อนครูที่เกษียณด้วยกันจาก น้องสาวเขาทำขนมขายที่ลพบุรี เขาก็ ให้ลองเก็บไปให้ดู พอเดิมเขาใช้อัญชันกลีบเดียวปรากฏว่าสีมันไม่ค่อยเข้ม เขาเขาได้ไปแค่ครั้งเดียวเขาก็ติดใจ ก็เลย ให้เก็บเป็นประจำ ทีแรกก็ขยายพื้นที่ลองปลูกปรากฏว่าพอมากขึ้นเก็บไม่ไหว ใช้เวลาการเก็บเยอะ
การปลูกต้นอัญชันสามารถทำควบคู่ไปกับงานอื่นได้ เพราะหากต้นอัญชันให้ดอกแล้ว จะเริ่มเก็บดอกในช่วงเช้า เนื่องจากอากาศไม่ร้อนมาก หากเก็บในช่วงสายจะทำให้แมลงมาตอม เมื่อเก็บหมดแล้วก็นำดอกอัญชันไปตากแดดประมาณ หนึ่งถึงสอง วัน ด้วยวิธีธรรมชาติ จะทำให้มีกลิ่นหอม จากนั้นนำใส่ถุงพลาสติกมัดปากถุงให้แน่น พร้อมส่งขาย ส่วนดอกสดนำไปล้างน้ำเบาๆ แล้วเก็บใส่ถุงพลาสติกแช่แข็ง เก็บได้นานเป็นเดือนไม่เสียคุณค่าค่ะ
พอเก็บมาแล้วก็จะเอามา เกลี่ยใส่กระด้งนี่ฮะ เลือกใบที่มันจะมีใบติดมา ใบใหญ่ๆเนี่ยจะเอาออกก่อน แล้วก็ เอาขึ้นไปตาก หนึ่งถังสีนี่จะใช้สี่กระด้ง นี่ครับตาก แดดดีๆวันหนึ่งก็จะแห้ง แล้วก็จะมีพวกหนึ่งมาขอซื้อสด พวกซื้อสดเนี่ยก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งจะมาครั้งหนึ่ง พวกนี้จะทำขนมอยู่ในจังหวัดสิงห์บุรีเนี่ย มาขอซื้อสดแล้ว
โลเท่าไหร่ครับสด
สดหนึ่งก็เขา จะให้ครึ่งกิโลก็จะให้ห้าสิบบาท เราก็ไม่ว่าอะไรฮะเพราะสดแล้วแต่เขา เพราะเราถือ
แล้วถ้าดอกตากแห้ง
ต่อตากแห้งโลหนึ่งสองร้อยครับ
ประโยชน์ของดอกอัญชันตากแห้ง ช่วยลดความเสี่ยงการเกิดโรคหัวใจ และหลอดเลือดหัวใจอุดตัน ช่วยป้องกันโรคต้อกระจก ต้อหิน และดอกอัญชันยังมีสารที่ช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของเลือด ทำให้เลือดไปหล่อเลี้ยงส่วนต่างๆได้ดี เช่น บริเวณรากผม ทำให้เส้นผมดกดำเป็นเงาค่ะ